ประเทศไทยกลับมาบนแผนที่โลกรอบนี้เป็นไงครับ
ก่อนจะถึงตรงนั้นต้องต้องต้องอธิบายความนิดหนึ่งเรื่องนโยบายต่างประเทศไทย กับกับสภาวะทางการเมืองนะมันมันมีผลเกี่ยวพันกัน พวกสำนวนอเมริกันเขาเรียกว่า foreign policy begins at home
อืม
ก็คือนโยบายต่างประเทศเริ่มจากในบ้านมันมันเกิดอะไรที่เกิดในบ้านมันส่งผลต่อ ต่อนั่นไปนี่ประเทศไทยเนี่ยมีแนวนโยบายผมใช้คำภาษาอังกฤษสองคำซึ่งอาจจะช่วยอธิบายให้มันเข้าใจง่ายขึ้น คำแรกคือ reactive foreign policy นโยบายต่างประเทศซึ่งซึ่งแบบว่า
อืม
react ต่อสถานการณ์อันนั้นอันนี้จะมีอยู่ มากในส่วนที่เราเรียกว่าเป็น deep state ของของการกำหนดนโยบายต่างประเทศไทยซึ่งมีอยู่สามส่วนก็คือกระทรวงต่างประเทศสมชและก็กองทัพ นะครับ
ทำงานร่วมกัน
อันนี้เป็นสามเสาหลัก เหมือนสามก้อนเส้าในการกำหนดนโยบายต่างประเทศของไทย ในในหน่วยราชการก็จะใช้นโยบายแบบนี้ คือ reactive เนี่ยมันเป็นนโยบายที่ ความจริงเหมือนจะเป็นนโยบายแรกๆในยุคแรกๆของของการเมืองไทยตั้งแต่ยุคสมัยเผชิญหน้ากับอาณานิคมก็คือว่า เราทำนโยบายต่างประเทศเพื่อความอยู่รอดของชาติเป็นหลักนะ national survival เนี่ยเป็นเป้าหมายหลักในการดำเนินนโยบายแบบนี้เพราะฉะนั้น
อืม
กลุ่มที่มาจากราชการพวกที่เป็น normative idea ทั้งหลายแหล่เนี่ยมันก็จะมามันก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ อันที่สองเราเรียกว่า proactive foreign policy ในแง่ที่ว่ามันเป็นนโยบายซึ่ง active ก้าวหน้า ในประเทศไทยเนี่ยถ้าเท่าถ้าเอาที่เอาที่เพื่อกระชับนะครับมันเริ่มสมัยชาติชาย
อืม
รัฐบาลซึ่งมาจากการเลือกตั้งครั้งแรกแล้วมีนโยบายต่างประเทศอย่างชัดเจนแล้วก็ active มากในการไป นโยบายแบบนี้เนี่ยจะจะ articulate ก็หมายความว่าเอาตัวเองไปผูกพันกับความเปลี่ยนแปลงของโลกได้ คือถ้าใคร identify ความเปลี่ยนแปลงของโลกได้รู้ว่าคลื่นของความเปลี่ยนแปลงไหนเขาจะกำหนดนโยบายเพื่อให้ให้ประเทศไทยเนี่ยฟิตกันคุณชาติชายมา พอดีก็คือสงครามเย็นมันลง เราต้องการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจ ตอนนั้นเศรษฐกิจสมัยเปรมมันก็คงคงมีใช่ไหมมันก็พัฒนาคุณชาติชายก็เปิดตลาด
อืม
เปิดเสรี ไปค้ากับอินโดจีนซึ่งรบกันว่าแกก็สร้าง motto ที่มันแบบว่าโดนใจคนมากเปลี่ยนสนามรบเป็นตลาดการค้าใช่ไหม
อืม
นโยบายนั้นนะทำต่อเนื่องมาก็สมัยหลังจากคุณชาติชายโดนยึดอำนาจแล้วก็รัฐบาลสุจินดาที่ back up โดยสุจินดานั่นนะก็ก็ค่อนข้างจะอาภัพนะเนื่องจากว่าได้ได้คุณอานันท์ซึ่งเคยเป็นทำงานกับคุณชาติชายมาก่อนเพราะนั่นแกเป็นความคิดเฉดเดียวกันก็เป็นพวกพวกเอ่อ liberal นะเป็นพวก
เอ่อเสรีนิยม
liberal เอ่อเพราะฉะนั้นคุณคุณอนันต์ก็ต่อนโยบายของคุณชาติชาย ก็เปิดทำ เอฟ ที เอ อาเซียนอย่างเงี้ยนะแสดงบทบาทอย่างเต็มที่เพราะว่าแกมาจากกระทรวงต่างประเทศเก่าคุณชาติชายก็เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเก่าเพราะฉะนั้น คนนี้ก็จะทำความ active ในเชิงการรับนโยบายต่างประเทศได้ได้ดีมันก็ต่อเนื่องเรื่อยมาก็ใช้มา จนกระทั่งถึงสมัยคุณทักษิณก็หยิบอันนี้ขึ้นมาอีกนะว่าคุณทักษิณเนี่ย คุณชาติชายมีส่วนร่วมกันก็คือว่า Chief Advisor เนี่ยคนเดียวกัน
เอ่อ
อาจารย์สุรเกียรติเคยอยู่บ้านพิษณุโลก
คุณพันศักดิ์
คุณพันศักดิ์เคยเป็น Chief Advisor ให้ชาติชายมาเป็น Chief Advisor ให้ทักษิณอีกแล้วไอเดียเนี่ยมันถูกตอนนั้นแล้วคุณทักษิณก็แกเป็นคนที่ get เรื่องต่างประเทศมากแกรู้ว่าแกจะ invent นโยบายอะไรสมัยทักษิณจึงมีความริเริ่มในแง่การต่างประเทศเยอะมากนะเรามีเอ่อ แอคเมกเรามี เอ ซี ดี เรามีบทบาททำโน่นนี่นั่นเต็มไปหมดเนี่ยนั่นเกิดขึ้นสมัยสมัยทักษิณ
โลกมันก็เป็นอย่างนั้นด้วยครับเพราะตอนนั้นโลกมันเป็นเขาเรียกอะไรโลกาภิวัตน์ยุคนั้น
ใช่ใช่โลกมันกำลังจะไปก็คือตอนนั้นมันเสรีกันแบบว่า peak
<laughs> อืม
peak มาก peak จนถึงขนาดว่ามันไอ้เสรีนิยมมันทำภาวะเศรษฐกิจไทยให้มีปัญหามากอยู่ครั้งนึงปีเก้าเจ็ดจำได้ไหมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณทักษิณมาก็คือว่าจะจัดการกับไอ้นี้ยังไงเพราะคุณทักษิณแกแกเป็นเป็นนักธุรกิจแกเข้าใจเรื่องพวกนี้ใช่ไหม
ครับ
advisor ก็บอกทำอย่างนั้นอย่างนี้โน่นก็เกิดการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจเพื่อเพื่อเพื่อที่จะต้านภัยไอ้ไอ้
ครับ
globalization เนี่ยมันก็ฟิตกับสถานการณ์เราก็ถึงว่าเออประเทศไทยนั้นมีบทบาทมากในในยุค
อืม
ที่ผ่านมาว่าจัดเอปงเอเปกอะไรในช่วงนั้น ทีนี้มาถึงสมัยคุณประยุทธ์เนี่ยเมื่อยึดอำนาจ เอ่อหลังจากยึดอำนาจจากคุณทักษิณแล้วปีปี
เอ่อคุณคุณสนธิคุณสนธิ
ปีสี่เก้าคุณสนธิ
คุณสนธิคุณสนธิยึดอำนาจในปีสี่เก้าแล้วเนี่ยก็กลับมาใช้นโยบายแบบเดิมเป็นเป็น reactive อีกครั้งหนึ่ง
คุณสนธิ เด็กที่
reactive ก็ตอนนั้นเขาก็ไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่าออกไปต่างประเทศเพื่ออธิบายกับชาวโลกว่าทำไมต้องยึดอำนาจ <laughs> สมัยก่อนผมเป็นนักข่าวประจำกระทรวงต่างประเทศแล้วผมก็ต้องเดินทางติดตามไปครับผมจำได้คุณคุณนิตพิบูลสงครามนี่มันก็ย้อนแย้งมากเลยนะนิตพิบูลสงครามเนี่ยเป็นเป็นลูกจอมพลป.แล้วก็ทำงานกับ กับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ซึ่งเป็นหลาน ศรีสิทธิสงครามพญาศรีสิทธิสงคราม
แล้วก็เป็นลูกเอ่อลุงคำตันด้วย
แล้ว คือรัฐบาลนั้นเป็นรัฐบาลที่ผมคิดว่าฮามากในแง่ประวัติศาสตร์ ทุกอย่างมารวมกันแล้วคุณนิดเนี่ยต้องไป defend ให้กับการยึดอำนาจ
<laughs> ครับ
ของ
ของพลเอกครับผม
อดีตพ่อถูกเพราะฉะนั้นสิ่งที่กระทรวงต่างประเทศถูกสั่งให้ทำนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับก็คือชี้แจงสถานการณ์ในประเทศไทยว่าเรากำลังเผชิญปัญหาอะไรอยู่ทำไมต้องยึดอำนาจแล้วเราจะผมจำได้คำหนึ่งที่ผมผมเป็นคนช่วยเขาคิด ที่อยู่ที่กระทรวงบอกว่าแล้วเราจะกลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งปัจจุบันผมเจอผมเจอท่านทูตคนนั้นบอกพี่เราไม่เคยกลับมาแข็งแรงเลยนะ เราโกหก เราโกหกประเทศต่างประเทศมาเพราะสมัยคุณประยุทธ์ยิ่งยิ่งชัดเจนมากเพราะว่าไอ้ในเพราะช่วงระหว่างระหว่างการยึดอำนาจครั้งแรกถึงปีปีห้าเจ็ดเนี่ยนะครับก็มันก็วุ่นวายถูกไหมครับ กระทรวงการต่างประเทศก็ไม่ได้ทำอะไรมากไปคอยๆชี้แจงว่าเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยทำไมต้องฆ่าคนเสื้อแดงทำไมต้องนะไปนะมีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งคิดว่าโอเคค่อนข้างจะดีคือสมัยคุณยิ่งลักษณ์ ที่ประเทศไทยโอเคเราได้นายกรัฐมนตรีเป็นสุภาพสตรีคนแรกในประวัติศาสตร์มาจากการเลือกตั้งได้คะแนนนิยมทางการเมืองสูงแล้วคุณยิ่งลักษณ์ก็แกก็มีเสน่ห์ใช่ไหมในทางการเมืองไปไหนมาไหนคนก็รู้สึกอยากจะคุยกับแกทั้งที่แกไม่ค่อยอยากจะคุยกับใครอย่างนี้ก็ตามแต่ แล้ว ตอนนั้นประเทศไทยก็สมัครเป็นคณะ สมาชิกคณะมนตรี สิทธิมนุษยชนปีสองพันสิบเอ็ดถึงสองพันสิบสามนี่ก็มาสมัครใหม่สมัยคุณประยุทธ์ก็สมัครนะแต่ว่าสอบตกเพราะว่าคือ
อืม
record ไม่ดี
มีมีช่วงหนึ่งเราเคยอยากส่งเอ่ออาจารย์สุรเกียรติเป็นเลขา ยูเอ็นด้วย
เป็นเลขายูเอ็นสมัยทักษิณ
อ๋อโอเคโอเค
สมัยทักษิณ
นั่นก็คือคือความทะเยอทะยานอันสูงสุดในทางการต่างประเทศเนี่ยเกิดขึ้นสมัยคุณทักษิณ สมัคร โอ อี ซี ดี ส่งคนมาเป็นเลขา ยู เอ็น ชิงทุกตำแหน่งที่มีแบบสากลอะไรเงี้ยการประชุมนานาชาติดึงมาประเทศไทยดึงมาประเทศไทยให้หมดนั่นมันเป็นไอเดียของคุณทักษิณและของและอาจารย์สุรเกียรติที่ทำครับแล้วก็บางอันเนี่ยก็ตกทอดเป็นมรดกมาถึงคุณเศรษฐาจนปัจจุบันตอนนี้เราเราสมัคร โอ อี ซี ดี นะ รู้สึกจะได้ละแล้วก็เราก็สมัครสิทธิมนุษยชนคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนอีกอะก็ก็อันเนี้ยมีปัญหามากเลย
กำกำกึ่ง
อืม
จะโดนวิจารณ์
ก้ำกึ่ง เพราะว่า สิ่งที่คุณเศรษฐาจะต้องทำเนี่ยเพื่อการต่างประเทศเพื่อฐานะอย่างที่แกพยายามจะโฆษณาเนี่ยก็คือแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณประยุทธ์ทำ เจ็ดแปดปีนั้นสิ่งที่คุณประยุทธ์ทำอะไรบ้างในทางนโยบายต่างประเทศหนึ่งคุณประยุทธ์ปิดตัวเองคุณประยุทธ์เข้าหาจีนมากเกินไปคุณประยุทธ์ทำให้ record ในต่างประเทศทั้งในทางการเมืองเศรษฐกิจและ สิทธิมนุษยชนเนี่ยประชาธิปไตยไทยมีปัญหาทั้งที่ประเทศไทยเคยมี record ที่ดีในแง่ของประชาธิปไตยถูกไหมก็เพราะนั้น คุณเศรษฐาจะต้องตัดสินใจ ทำสิ่งนี้ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าทำไม่ได้ในแง่ที่ว่า โครงสร้างของรัฐบาลอย่างที่เราพูดกันว่า นโยบายต่างประเทศมันเริ่มจากในบ้านตอนนี้สิ่งที่รัฐบาลคุณเศรษฐาเผชิญอยู่ไม่เหมือนสิ่งที่คุณทักษิณได้ในในในช่วงนั้นนะครับพรรคไทยรักไทยและคุณทักษิณมีอำนาจและมีมีแรงส่งจากสมัยคุณชาติชายคุณนันและก็ ไอ เอ็ม เอฟ ในปีนั้น แรงพอ
ครับ
ปัจจุบันแรงหน่วงเนี่ยเยอะ
อืม
หนึ่งคุณเศรษฐาไม่ไม่ได้เป็นรัฐบาลที่เข้มแข็งมากนะการประสานนโยบาย โดยเฉพาะในทางต่างประเทศไม่เป็นจริงแล้วก็ record ที่รัฐบาลชุดที่แล้วทำเอาไว้แย่มากวิธีแก้ไงเช่น ปัญหาเรื่องพม่า คุณต้องแบบว่า หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะคุณจะถึงจะทำให้นโยบายต่างประเทศเนี่ยมันแตกต่างจากชุดที่แล้วได้ แต่คนในสมชคนในกองทัพคนในกระทรวงต่างประเทศ พร้อมที่จะทำแบบนั้นกับคุณเศรษฐาหรือเปล่า
แล้วเขาเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมเขาก็ต่อเนื่องกันมาขอว่าสมชกองทัพแล้วก็กตเนี่ยมันมันไม่ได้เปลี่ยนไปพร้อมรัฐบาลด้วยป่ะครับ
กตเนี่ยอาจจะอาจจะกระทรวงต่างประเทศอาจจะปรับตัวได้ง่ายนะ ก็ขึ้นอยู่รัฐมนตรีขึ้นอยู่กับแนวโน้มนะครับแต่ว่ากระแสหลักในกระทรวงต่างประเทศนี่ก็ยังคิดว่าเออเราเรามีฐานะที่ดีเพียงแต่ว่า อดีตที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากไอ้การการทำแบบ reactive เนี่ย ปัญหาข้อเสียของมันคือเด็กรุ่นเนี่ยที่โตมาสิบกว่าปีเนี่ย reactive เหมือนกันก็คือคือเป็น defense ตลอดไง ไม่ได้เป็นฝ่ายที่ที่ที่
ครับ
active ในการไอ้การ active แปลว่าอะไรคุณต้องมีความริเริ่มในเชิงนโยบายถ้าตอนเนี้ยผมเนี่ยเราเปลี่ยนรัฐมนตรีต่างประเทศมาสองคนแล้วนะ คุณเศรษฐาก็ไปทั่วโลกเลยคือมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่านายกไปแล้วบอกว่าฐานะดีขึ้นทันที
ครับ
ต่อให้แกไปแสดงตัวใส่ถุงเท้าสลับสีกันหรือเอาถุงเท้ามาใส่ศีรษะเนี่ยมันก็ไม่ทำให้สถานะของกระทรวงการ
ครับ
สถานะทางการต่างประเทศของไทยมันมันมันเดี๋ยวเด่นขึ้นมาจนกว่า กระทรวงการต่างประเทศซึ่งเป็นกลไกหลักและรัฐมนตรีต่างประเทศซึ่งเป็นเป็นคนขับสำคัญเนี่ยจะไปสานต่อให้มันได้